เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กันใน LINE เกมเศรษฐีอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการรีวิวอีเวนต์ใหม่นะครับ เป็นอีเวนต์จี้ข้างล่างนั่นเองนะครับ ซึ่งเห็นหน้าเห็นตาเนี่ยก็น่าจะพอเดาออกแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นจี้จำเพศอะไรนะครับ ก็เป็นจำเพศโดรนก๊อปปี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองดูความสามารถของจี้นี้กันก่อนนะครับ ซึ่งจี้เนี้ยเป็นจี้ที่ผมเนี่ยแอบ spoil แอบคาดหวังให้มันมาเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากๆแล้วนะครับ แล้วในที่สุดเนี่ย มันก็มาดังหวังสักทีนะครับผมขออภัยนะที่คอมกระตุกนิดนึงนะครับ ตอนนี้หน้าจอมันค้างไปแล้วนะ อ่ะโอเคมาแล้ว นะครับผมก็มันยังไม่โหลดนะ เพราะว่าผมเพิ่งอัพ patch มันน่าจะยังอัพ ไม่สมบูรณ์แต่ว่ามันก็คือจี้ใหม่นั่นแหละ ที่หน้าตามัน <laughs> อ่ะโอเคมันคือจี้ใหม่แล้วกันนะครับผมอ่ะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์กนะครับโอกาส 50% สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มนะครับผมอันนี้เป็นความสามารถของโดรนก๊อปปี้ปกติทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็บวก 5% เมื่อไม่แสดงผล ก็สตาร์ทที่ 50 แล้วก็บวกเพิ่มทีละ 5 เมื่อมันไม่ออกนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง skill นะครับผม เมื่อฝ่ายตรงข้ามทาสีและโจมตีทำลายโอกาส 80% ที่จะป้องกันการทาสีนั่นเองนะครับ ก็เป็นจี้ ที่ สามารถ มีความสามารถในการเมืองผุดกันวิกผุดตามฝ่ายตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็มีความสามารถในการป้องกันทาสีด้วย เรียกได้ว่าทั้งผุดแล้วก็ทั้งขัดขาเรื่องพวกสายทาสีอะไรเงี้ยเจอจี้นี้ไปก็ปวดหัวได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็ถามว่าจี้จำเพศโดนเนี่ยมันมีเยอะแล้วใช่ไหมในเซิร์ฟเราก็มีเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าจี้นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง โดนอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะครับสำหรับสายล้มละลาย หรือว่าตัวละครตัวไหนก็ตามนะครับที่ จำเป็นจะต้องมีเมืองเล่นเยอะๆนะครับผมเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นจี้ดักทางสายวิกในตัวอยู่แล้วนะครับโอเค ก็ สำหรับจี้นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นจี้ที่ต้องมีนะครับผมขอพูดไว้เลยว่าต้องมีนะครับ ต่อให้เรามีโดรนจำเพศอื่นอยู่แล้ว ถ้าเรามีทุนทรัพย์หาเราควรจะหาไว้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นจี้ที่เอาไว้แก้ทางการ์ดตัวละครสายวิกหลายๆตัวเหมือนกัน ซึ่งในเซิร์ฟเราเนี่ยตอนนี้ก็มีสายวิกตัวหนึ่งที่มาเล็งเซิร์ฟก็คืออาร์ทิมิสซึ่งจี้เนี้ยมันมาเพื่อแก้ทางอาร์ทิมิสนะครับ อ่ะแต่ว่ามันยังไม่โหลดนะครับ ก็หน้าตามันก็เป็น <laughs> ประมาณ เนี้ยนะครับ ประมาณเนี้ยนะครับผมแล้วก็มี Limited Edition ด้วยแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เท่ากันนะครับ โอเค ส่วน วิธีการตามหาเนี่ยนะครับผมก็เช่นเดิมเลยครับ สะสมวัตถุดิบเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็เป็นการสะสมทั่วไป A บวกแล้วก็ A นะครับผม อย่างละ 2 ชิ้นนะถ้าเป็น A บวกเนี่ยก็ต้องหาทั้งหมด 8 ชิ้นใช่ไหม โอ้ยต้องหาทั้งหมด 10 ชิ้นเลยเหรอ โอ้โห หาเยอะเนี่ยนะครับ ต้องหาทั้งหมด 10 ชิ้นนะ เพราะว่าตัวนี้มันใช้ 5 นะครับต่างจากชิ้นอื่นที่มันใช้แค่ 4 เท่านั้นนะครับ แล้วก็ A เนี่ยต้องหา 3 ชิ้นก็เท่ากับว่าเราจะต้อง หาโอ้โหหาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย15ชิ้นนะผมเพื่อมาปิดไอจี้ใหม่นี้ไป A บวก10ชิ้นแล้วก็ A 15ชิ้นนะครับเพื่อมาปิดจี้นี้ไปถือว่าหาค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ถือว่าเป็นจี้ที่ ดีแล้วก็แพงนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวมาดูที่ร้านค้าก่อนว่ามีอะไรน่าเติมไหมนะครับที่มาใหม่ในวันนี้เดี๋ยวขอดูที่แพ็กเกจก่อนสิว่าโอเคอันนี้คือการันตีได้แล้วนะครับว่าจี้นี้เป็นจี้ประจำเดือนนะครับเพราะว่ามันมีโบนัสเพชรให้นะครับโดยไอ้โบนัสเพชรเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเติมเนี่ยเราจะได้เพิ่ม500เพชรจากปกติที่เราจะไม่ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ก็เป็นสัญลักษณ์บอกแล้วว่าเป็นจี้ประจำเดือนแน่ๆนะครับ แล้วก็ร้านค้าลึกลับนะผมก็ ถ้าซื้อก็จะมีโอกาสได้การันตีเลยว่าได้1ชิ้นนะครับผมเป็น A บวก1ชิ้นแล้วก็จะมีโอกาสได้มากกว่านั้นแต่แน่ๆผมคิดว่าได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ <laughs> 1-5 ชิ้นเนี่ยอย่าไปหวังเลยนะครับผมเราการันตีไปชิ้นเดียวก็ หรูแล้วนะผม99บาท ต่อมามีอะไรอีกครับผมต่อมามีอะไรอีกไหมเหมือนจะยังไม่โหลดนะตรงนี้นะผมว่าผมรีบอัดคลิปไปหน่อยนะมันอัปเดตแพทเพิ่งจะเสร็จเองนะโอเค นะครับ ก็เอาเป็นว่าจี้นี้เป็นจี้ประจำเดือนแล้วก็เป็นจี้ที่ดีแล้วราคาก็แพงนั่นแหละนะครับยังไงผมหาแน่นอนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสุ่มอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับจี้นี้นะผมก็ สั้นๆได้ใจความเลยว่ากันวิกกันทาสีนะครับซึ่งมันจะทำหน้าที่กันแตกต่างจากโดนก๊อปปี้ระเบิดหรือว่าโดนพิทักษ์วิกตอรี่เพราะว่าโดนพิทักษ์วิกตอรี่เนี่ยมันมีความสามารถในการขังกงวิกใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นการเพิ่มเมืองผุดไปในตัวซึ่งถ้าหากว่าเรา เอาไปเล่นกับการ์ดตัวละครที่มันแบบเป็นสายล้มหรือว่าสายวิกหรืออะไรก็ตามอ่ะสายล้มอ่ะสายล้มที่มันมีจำเป็นจะต้องมีเมืองเล่นนะครับผมอย่างเช่นแบบ ยกตัวอย่างมีเมียนนะครับผมมีเมียนตอนเนี้ยผมใส่โดมิทัลวิกตอรี่อยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าผมจะเปลี่ยนมาใส่โดนตัวใหม่ก็ได้นะครับก็ใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับใช้ได้ดีเหมือนกันนะครับแถมอาจจะดีกว่าด้วยตรงที่ว่ามีเมียนเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องไปเก็บนาฬิกาให้ลำบากแล้วนะครับเพราะว่านาฬิกามันจะขึ้นมาทันทีที่เมืองผุดนะถ้าเราเริ่มทอยปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเลย spawn ขึ้นมาเลยถ้าหากว่าเราทอยคนที่2เนี่ยมีเมียนก็มีโอกาสที่จะได้แปลงร่างสูงเหมือนกันถ้าเกิดว่ามีเมืองผุดนะครับใครที่ใช้โดนก๊อปปี้ระเบิดเนี่ยจะเข้าใจดีนะครับแต่ว่านี้เนี่ยมันมีการทาสีด้วยซึ่งถือว่าตอบโจทย์นะครับ ต่อมาอาชาก็ได้เหมือนกันนะผมอาชาก็ถ้าเกิดว่าลงลีกก็อาจจะใช้เซต เป็น โดนก๊อปปี้อ่ะผมสมมุติว่าโดนก๊อปปี้ระเบิดอ่ะเป็นโดนใหม่แล้วกันนะก็จากเซตประมาณเนี้ยก็ได้นะครับไปลงลีกก็โอเคถือว่าใช้แทนโดนพิทักษ์วิกตอรี่ได้สำหรับใครที่ไม่มีนะครับว่าโดนพิทักษ์วิกตอรี่เนี่ยน่าจะไม่ได้มาเลหลังในครั้งนี้นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆนะสำหรับเบนนี้ผมคิดว่าจี้เนี้ยมันดีมากนะครับเพราะว่าในเกาหลีนะผมเคยจับต้องมันมาแล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคกับมันเพราะว่า นั่นแหละนะมันเป็นจี้ที่ขัดแข้งขัดขาสายวิกได้ดีอยู่พอสมควรเลย อ่ะโอเคนะครับก็ ทีนี้ผู้เล่นใหม่เนี่ยควรจะเอาจี้ไหนดีนะครับอาจจะมีคำถามว่าผู้เล่นใหม่อย่างผมเนี่ยควรจะเลือกอะไรดีครับนะครับระหว่างโดนเนรเทศนะครับกับโดนก๊อปปี้ระเบิดนะครับผมไออันสุดท้ายเนี่ยตัดทิ้งไปได้เลยฮะมันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับผมจะโฟกัสที่2ชิ้นนี้แล้วกันนะครับส่วนจี้ใหม่เนี่ยผมคิดว่าราคามันแพงไปสำหรับผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำผู้เล่นใหม่ว่าให้เอาอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าโดนก๊อปปี้ระเบิดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถึงแม้ว่ามันจะโดนการทาสีดักทางได้ก็จริงนะครับแต่ว่ามัน โดยความสามารถของมันเนี่ยมันสามารถเอาไปเล่นแบบเดี่ยว4หรือว่าแบบเอาไปเล่น1-1อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราแบบ ได้ทอยทีหลังอย่างเงี้ยจังหวะที่เราจะได้เมืองเยอะๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ หวังผลได้ดีเลยนะครับสำหรับตัวนี้เพราะมันมีความสามารถ2ความสามารถคือโยนระเบิดด้วยแล้วก็ เมืองผุดด้วยนะครับซึ่งเรามีโอกาสที่จะได้เมืองเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวนี้ผมคิดว่ามันดีนะครับผมมันดีสำหรับผู้เล่นใหม่ส่วนจี้ใหม่เนี่ยถามว่าดีไหมก็ดีอย่างที่ผมบอกว่าดีผมขออวยหน่อยนะครับว่ามันดีแต่ว่า สำหรับผู้เล่นใหม่ผมยังมองว่ามันแพงไปนะครับการที่ต้องหา A บวกทั้งหมด10ชิ้นเนี่ยมันเยอะไปสำหรับผู้เล่นใหม่ที่งบไม่ถึงนะครับเพราะงั้นแนะนำเป็นตัวนี้ก่อนละกัน นะโอเคส่วน Limited Edition เนี่ยน่าจะเป็นการเติมเงินปกติทั่วไปนะครับซึ่งตอนนี้มันยังไม่โหลดนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่มารีวิวแล้วมันไม่สมบูรณ์ 100% นะครับเพราะว่าอัปเดต patch ผมน่าจะยังอัปเดตไม่ละเอียดแต่ผมก็กดอัปเดตไปหมดแล้วนะ <laughs> ซึ่งตอนนี้เกมมันยัง นั่นแหละมันเพิ่งอัป patch นะมันก็เลยอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรมากนะครับเอาเป็นว่า มีเพชร ก็หานะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนผมแนะนำผมการันตีผมยืนยันนอนยันได้เลยว่าจี้เนี่ยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็จะได้ใช้ด้วยนะครับในอนาคตในการลงแชมเปี้ยนลีกในการเล่นแข่งนู่นนี่นั่นคือได้ใช้แน่ๆแล้วแหละนะครับเผลอๆเนี่ยอาจจะเอามาแทนตัวนี้ได้เลยนะครับอาจจะเอามาแทนได้เลยแต่ว่ามันก็ทำหน้าที่ต่างกันข้อดีของตัวนี้ก็คือเวลาฝ่ายตรงข้ามจะวิกเราเนี่ย ก็สามารถเอาหลุมดำไปช้อนกงได้ใช่ไหมเพราะว่ามันจะขังกงทันทีเมื่อเกิดคำเตือน victory แต่ว่าอันนั้นอ่ะ มันมีความสามารถในการผุดเมืองซึ่งมันเปลี่ยนจากการที่เรามีดักทางสายวิกเป็นการได้เมืองเพิ่มแทนซึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีเหมือนกันแต่มันก็ดีคนละแบบนะครับก็แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมจะใช้จี้นี้ นะครับแทนอันนี้เลยนะครับแล้วแต่สถานการณ์แล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้เอาเป็นว่าผมจะหาแต่ว่าผมจะมาทำคลิปส่งให้ดูอีกทีนึงนะครับประมาณนี้ผมขอแนะนำให้หานะครับใครที่มีเพชรนะครับส่วนใครที่เพชรน้อยๆก็เอาโดรนก๊อปปี้ระเบิดไปใช้แก้ขัดก่อนมันก็ดีไม่แพ้กันเพียงแต่มันทำหน้าที่ต่างกันเท่านั้นเองนะครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็เพียงแค่มาแนะนำแล้วก็มาอวยจี้นี้เฉยๆนะครับคือหาได้ก็หานะครับมันดีเชื่อผมเถอะนะ <laughs> นะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบใครมีความเห็นตรงกันหรือไม่ตรงกันก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับใครที่คิดว่าเรามีโดรนพิทักษ์ victory อยู่แล้วเราจะข้ามอยากจะเก็บเพชรต่ออันนี้ก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ส่วนตัวผมอยากจะหานะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ผมจะไม่ขอพูดอะไรมากกว่านี้แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมมาจนจบนะครับผมก็ถ้าชอบยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกันนะครับไว้จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆลาทุกคนนะครับไปแล้ว